โอเคครับคุณดูคลิปนี้อยู่ Roblox นะครับผมคลิปนี้มาดูกันว่านะครับเราจะสุ่มได้ตัวละครอะไรนะวันนี้เป็นกล่อง200 25,000 เคนะครับผมหรือว่า 25,000 เหรียญนะครับผมมาดูกันว่าคลิปนี้จะได้อะไรบ้างในงบ 1M นะครับผมมาดูกันว่าจะได้อะไร ไป ตัวแรกกดข้ามไป โอ้ยกดข้ามไม่ได้อีกอุ้ย แมงมอส ศักดิ์สิทธิ์ซะด้วย แมงมอสมาว่ะคนดู ของแท้แมงมอสมาแมงมอสมา ไปกันต่อ แมงมอสมาแล้วตัวหนึ่ง แล้วไปลุยกันต่อโอ้โหอันนี้เกลือนะเกลือแดกนะ เกลือแดกครับเกลือเนี่ยเกลือแดกไปต่อ ต่อกันแบบยาวๆ เพราะโอ้โหเกลือแดกครับ เกลือแดก ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าเกลือ เมื่อกี้แมมมอสออกไปตัวนึงนะแบบของดีอยู่นะ ไปลุยกันต่อ ออกเลย โอ้ให้ตายเถอะ ว่ามันเกลือ ไปต่อ ไปไหมเกลือมาไหม ยังเกลืออยู่โอ้ดวงกูไปไหนหมดเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อให้ตายเถอะอนาคินสกายวอล์กเกอร์ ไปลุยกันต่อ โอ้โหของแท้ แมมมอสมาตัวเดียว และไม่ออกอีกลีไปลุยกันต่อ โอ้โห ของแท้ว่ะ แม่งเกลือจริง เกลือจัดๆเลยอะบอกตรง เราไปสุ่มกล่องต่อไป กล่องละ500,000เฮ้ย500,000เอ้ยเดี๋ยวขอสุ่มนี้ให้สัก500,000ก่อนแล้วค่อยอีกกล่องหนึ่งค่อยสุ่มแบบทีเดียวเลย500,000ไป ยังไม่ดียังไม่ดีเอาใหม่ อีกสักหนึ่งสเต็ป ยังไม่ดีนะฮะ ไปลุยกันต่อ โอ้โหยังเกลืออยู่ครับผม เกลือกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเข้าใจปะ ไปลุยกันต่อ เกลือกว่านี้ไม่มีอีกแล้วแมงมอสไม่ตัวหนึ่งขอแมงมอสอีกตัวหนึ่งอะแค่นั้นแหละ ผมขอแค่แมมมอสอีกตัวหนึ่ง แค่นั้น แมมมอสอีกหนึ่งตัว โอ้ย กวางหิมะ กูขอแมมมอสแมมมอส โอ้ยไม่ค่อยจะเกลือเท่าไหร่เลย เมี่ยง ไปต่อ แมมมอส ฟังดีๆ แมมมอส แมมมอสบ้านป้ามึงอะ เฮ้ย แมมมอสมา มาแล้ว ขอแมมมอสอีกตัวเดียวเนี่ยอีกตัวหนึ่งได้ไหม อีกตัวหนึ่งจบคลิปเลย มึงจะออกมาทำไมนักหนาวะกูไม่ได้อยากได้มึงเลย ขอแมมมอสแมมมอส ขอร้อง อายเฮ็ดทุกวิธีทางโอ้ย ให้ตายเถอะ แมมมอสอะ ขออีกตัวหนึ่ง กูขอแมมมอสอีกตัวหนึ่ง เข้าใจไหม ยังไม่ออกอีกเหรอวะสงสัยต้องไล่ใส่สูตรมาสูตร โอเคออกแล้วออกแน่นอน ออก โอ้ นี่มันออกมาให้กูตัวเดียวจริงๆหรอ มึงก็ทรมานกูเกิน ลุยกันต่อ แมมมอสโอ้แมมมอสบันป้ามึงอะ แมมมอสมีเขา ของแท้ไม่ได้มีงาแต่มีเขา กูซีเหลือ โอ้โหไอ้นี่มาแกโอ้ย ไม่ได้อยากได้เลยอะอยากได้ตัวอื่นอะได้ไหม ออก ออก โอ้โหให้ตายเถอะอนาคินสกายวอล์กเกอร์ ออกมาให้กูหน่อยเถอะ แมมมอส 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 แมมมอสจ๋า ออกมา โอ้ยอย่างเกลือ อย่างเกลือ อย่างเกลือเลย เกลือแบบจัดๆอะ ออกมา นี่แหละแมมมอสมีเขา กูซีรั่ว ไม่ได้อยากได้มึงอะ ไปอะไรไปสุ่มกล่อง500,000ละ ขอแมมมอสอีกตัวหนึ่งอะ อีกตัวเดียวก็ไม่ได้ไอ้เวนเนี่ย มันใช่แมมมอสเล่นไม่ล่าโอ้ให้ตายเถอะ โอ้เกลือเด็กๆเกลือ จัดๆเลย โอ้ไม่ได้อยากได้ไม่ได้อยากได้นี่ไม่ได้อยากได้นี่ ไป บอกว่าไอเทมมีมากเกินไป เดี๋ยวขอรวมก่อนนะ รวมก่อน เอามันรวมกันก่อน สักครู่สักครู่ โอเค เดี๋ยวย่อยมันก่อนย่อยมันก่อนมันเยอะเกิน เดี๋ยวขอยัดย่อยมันก่อนนะฮะ โอเค ย่อย โอเค เราได้แมมมอสมาตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวรอกัน ไปกูไปสุ่มกล่อง500,000ละ ฮีบัก5ขวบมึง มา500,000 บาท ไป อูเกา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  ไอ้วีนเนี่ย เกลือแล้วเกลืออีกว่ะแม่งใส่นี่ไป เราจะ ปลดประจำการไอ้ตัวนี้ แล้วเราใส่ตัวนี้ไปแทนนะ โอเคเราปลดประจำการมันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันว่าเราจะวิ่งเท่าไหร่ เราได้ตัวละครมาละ ได้แมมมอสมาตัวหนึ่ง วิ่งไปถึงแสนหรือเปล่า ไปแล้ว ตอนแรกผมอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ200,000 กว่าๆมาดูกันว่ารอบนี้เราจะไปถึงไหน โอเคตอนนี้ก็อยู่ที่200,000แล้วนะ200,000ละ มาดูกันว่าจะได้สักกี่แสน สถิติเราไปแล้วมันอยู่ที่200,000 กว่านะแมมมอสตัวเดียวมันพาเราไปเกือบแสนนึงเลยนะจริง แมมมอสตัวเดียวอ่ะดูดิ อย่างสุด แมมมอสตัวเดียวอ่ะสุดจัด ยังไงผมบอกแล้ว300,000อย่างสุด ไปละจู300,000ว่ะ แมมมอสตัวเดียวเนี่ย ถ้าแมมมอสมาอีกตัวหนึ่งนี่แบบโอ้โหบอกเลยว่าสุดจัด ไปให้สุด ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา ไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ จะไกลจะไกลสุดขอบฟ้า จะไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรงมาฉุดเรา ลองดู เย่ เย่400,000 กว่าว่ะ แมมมอสตัวเดียวอ่ะไปเกินครึ่งอ่ะทุกคน โอ้ไม่ธรรมดาโอ้ได้มา300,000เลยนะ380,000นะฮะ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคนดูใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยคลิปหน้าอยากให้ผมมาสุ่มต่อนะมาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะมาสุ่มกล่องนี้กันนะหรือว่ากล่องนี้ดีปะ เดี๋ยว หาสุ่มไปเรื่อยๆนะฮะ บอกเลย ว่าหวานจ๊าบนะครับผม โอเคไปละไว้เจอกันคลิปหน้า Goodbye อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วย จบจบ